งานสักการะ องค์ปราสาทขอม งานประเพณีบวงสรวงปราสาทขอมพันปี ข้าวจี่ยักษ์มหึมา เลอค่าพระย้อมครามประจำปีพุทธศักราช 2567 บัดนี้ ได้เวลาฤกษ์งามยามดีอันเป็นมงคลแล้วในการประกอบพิธี ขอเชิญพี่น้องทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ โดยท่านประธานในพิธีท่านชัยมงคลชัยรบสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต 5 และท่านที่ผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมงานในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาที่จะประกอบพิธีแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านพนมมือขึ้น พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถังอภิปูชยามิ
ไลฟ์สดเหรอ
ปราสาทขอมพันปี ศรีภูมิเผ่าภูษา ปู่ตาผู้ทรงธรรม แม่นางคำเจ้าหอ บึงคำอ้อบ่อน้ำใส งามไฟไหมมัดมี ปั้นข้าวจี่มหึมา ตื่นตาสิวลึง สวยสุดซึ้งถิ่นพันนา พิธีบวงสรวง งานสักการะองค์ปราสาทขอม วันเสาร์ที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2567 ขึ้น 1 ค่ำเดือน 3 บ้านพันนา ตำบลพันนา อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร บัดนี้ ข้าพเจ้า นายจำรัดนาชัย ผู้ได้รับแล้ว ซึ่งฉันทามติจากท่าน ร้อยตำรวจตรีสุรพลสุวรรณเขต นายกเทศมนตรีเทศบาล ตำบลพันนา ประธานดำเนินงาน และคณะกรรมการผู้จัดงาน จะได้กระทำพรีกรรมบูชา ยาคพิธี ตามคติประเพณีบรรพพิสัยจารีตโบราณ ขอเดชานุภาพอภินิหาร สัพพะอำนาจธรรมสุจริต มหิทธิเทพทุกๆพระองค์ จงประสาทประสิทธิ์จิตพิธี บวงสรวง งานสักการะองค์ปราสาทขอมประจำปี ให้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยบริบูรณ์สมบูรณ์ทุกประการด้วยเทอญ ตีฟัง อิมินา สการเรนะ พุทธังปูเช มิ มิ อิมินาสการเรนะสังฆังปูเช มิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สมันตา จักวาริสุ อัตรัคฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราสัจจา สุนันตุ สัคโมคทัง สักเข กาเมจรูเป กิริสิขรตเต จันตริคิวิมาเน ทิเป ระเทจะคาเม ตรุวนาคาหะเน เกหะวัตุมหิเข เต ภุมมาจายันตุเทวาชราธราวิสเมยคาคันธพนาคา ติทัน จา ว ตามขุนเขาภุมมาอย่านิ่งเฉย ชั้นจาตุมมหาราชิกาอย่าละเลย จะได้เอ่ยบทอัญเชิญเหล่าเทวา จอมคนทันตะวันออกผู้ยิ่งใหญ่ ทางทิศใต้จอมจุมพันนั้นรักษา ท่านจอมนาคตะวันตกยกบูชา จอมยักษ์สาอยู่ทิศเหนือช่วยเกื้อกูล ตาวติงสาภพที่นบน้อม เห็นชอบตามหลักธรรมช่วยนำนุน ขออินทาธิราชเจ้าเข้าร่วมบุญ เคารพคุณศาสดาโดยคราคราน ชั้นยามามหาเทพที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีฤทธิ์เดชาแห่งสวรรค์ ท้าวสุยามเทวราชมาร่วมงาน อธิษฐานในพิธีสักการะองค์ปราสาทขอมประจำปี ชั้นดุสิตาเทวราชประกาศกัง เชิญพี่น้องเทวามาตอกย้ำว่าวันนี้มีพิธีบวงสรวงสักการะองค์ปราสาทขอมประจำปี อยู่ในธรรมกลางพุทธมหาชน ชั้นนิมมานรตีที่สูงส่ง ให้มุ่งตรงต่อพิธีสร้างกุศล วันนี้วันบวงสรวงสักการ